สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Sports ครับ จบไปแล้วครับ บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกรอบควอเตอร์ไฟนอลนะครับ สอง คู่บิ๊กแมตช์ จบลงด้วยการเสมอทั้ง สอง คู่ครับ อาร์เซนอลค่อนข้างจะน่าผิดหวังทีเดียวนะครับ จริงๆแล้วเกมนี้พวกเขาควรที่จะเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไปได้ ประสบการณ์ล้วนๆนะครับ ออกนำบาเยิร์นไปก่อนแท้ๆครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะครองเกมได้ แล้วก็สร้างความผิดพลาดทำให้บาเยิร์นมิวนิกนี่สามารถที่จะกลับมาได้ครับ แล้วก็หนึ่งใน สองประตูนั้นก็มาจากทางด้านแฮร์รี่เคนนะครับก็ยิงลูกจุดโทษครับ อาร์เซนอลเกมหนักแน่นอนนะครับ ในการยกพลไปเยือนทางด้านบาเยิร์นมิวนิกจริงๆ ช่วงนี้นี่คือวิเคราะห์ก่อนหน้านี้นี่บาเยิร์นมิวนิกกำลังอยู่ในช่วงของ อาการที่เรียกว่าเป๋ไปเป๋มานะครับอาร์เซนอลนี่ควรจะน็อกได้แล้วนะในเกมนี้นะครับ แต่ว่าแหมดีไปทำให้บาเยิร์นมิวนิกกลับมามีความหวังครับเกิดยืดอายุของทางด้านโทมัสทูเคิลต่อไปอีกหน่อยนึง มีรายงานข่าวหลุดมาแพลมๆด้วยนะครับ เห็นแวบๆบอกว่า ถ้าหากทางด้านบาเยิร์นมิวนิกตกรอบควอเตอร์ไฟนอลนี่จะมีการแต่งตั้งกุนซือชั่วคราวเข้ามาแทนที่ของทางด้านโทมัสทูเคิลครับ ตอนแรกกะว่าจะแยกทางกันตอนจบฤดูกาลแต่ไม่นะครับ ถ้าหากตกรอบควอเตอร์ไฟนอลนี่ก็คือจะมีกุนซือชั่วคราวเข้ามาใหม่ครับ แล้วมีการไปคุยกันกับทางด้านมิโรสลาฟโคลเซ่โอ้ดีก็เรียกว่าเป็นตำนานศูนย์หน้าของทางด้านทีมชาติเยอรมันนะครับ ว่าจะให้เข้ามาทำหน้าที่แทนชั่วคราวอ่ะนั่นคือเรื่องของทางด้านอาร์เซนอลกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเสียดายนะฮะอาร์เซนอลนี่ต้องบอกว่าเสียดายจริงๆนะครับ เกมนี้นี่ควรที่จะ เช็คบิลบาเยิร์นได้แล้ว อ่ะทีนี้หลักๆเลยนะครับ ขออนุญาตเลย ต้องพูดถึงคู่นี้ครับเรอัลมาดริดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ก่อนเกมสื่อเมืองนอกนี่คือแทบจะไม่มีใครกล้าฟันธงเลยนะครับว่าคู่นี้นี่แบบ มันใครจะชนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะแบบให้สูสีกันมากๆนะเนี่ยคือทุกคนก็รู้นะครับว่าแต่เกมระดับนี้นี่คงจะไปบอกยากนะครับว่าใครจะสามารถเก็บชัยชนะได้นะครับ สกอร์สามประตูต่อสามนี่เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าเหนือความคาดหมายไม่ได้คาดคิดเลยนะครับ ว่าจะยิงกันเยอะขนาดนี้ ความผิดพลาดเป็นของฝั่งเรอัลมาดริดครับ เสมอเกมนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในบ้าน หรือแม้แต่ว่าชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้แค่ลูกเดียวมันยังไม่เพียงพอเลย เกมที่สองไปเล่นที่บ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ แฟนบอลซิตี้เต็มสนาม เป๊ปยังออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้คือตั๋วดิโซลเอาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขายหมดแล้ว เขาต้องการที่อยากจะได้เสียงเชียร์จากเหล่าแฟนบอลครับ ผู้เล่นคนที่ สิบสอง มากระตุ้นนักเตะครับทำให้นักเตะเนี่ยสามารถที่จะคว่ำเรอัลมาดริดแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่คือต้องการที่อยากจะป้องกันแชมป์ให้ได้ด้วยนะนะครับเห็นเรอัลมาดริดเคยทำมาได้แล้วเพราะแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็อยากจะทำบ้างเหมือนกัน เกมนี้ฝั่งของทางด้านเรอัลมาดริดนะครับเรียกว่าพลาด พลาดตรงทางด้านชูเอเมนี่โดนใบเหลืองตั้งแต่นาทีแรกเลย แล้วก็นำมาถึงการเสียประตู เกมหน้าไม่มีชูเอเมนี่นะครับอ่านะครับพอโดนโดนใบเหลืองครบแล้วนะครับไม่มีชูเอเมนี่แล้วเกมนี้ชูเอเมนี่นี่ถอยลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์ครับ ฝั่งของเรอัลมาดริดลูกแรกที่เสียไปนี่ต้องบอกนะครับว่า ประมาทมากและต้องชมชมเบร์นาโดซิลวาครับฉลาดจริงๆ ก็ในเมื่อกำแพงตั้งแบบงั้นนะครับตั้งอยู่แค่แค่คนเดียวเนี่ยนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูนี่คือไม่ได้ไม่ไม่ได้สนใจคิดว่าน่าจะเป็นการโยนนะครับเบร์นาโดซิลวาหลอกยิงเสาแรกเลยเสียแบบไม่น่าเสียครับแล้วก็เสียตั้งแต่ต้นเกมยากละแต่ว่ายังดีนะครับว่าเกมนี้นี่ต้องบอกว่าโรดิโก้แนวรุกนี่ต้องบอกว่าโรดิโก้เด่นกว่าวีนิซิอุสจูเนียร์ด้วยถึงแม้ว่าวีนี่นี่จะเป็นคนทำสองแอสซิสต์นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วโรดิโก้นี่แบบมีส่วนอย่างมากครับนาทีที่ที่สิบสองทำเข้าประตูตัวเองครับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้รูเบนดีอาร์สก็เป็นจังหวะยิงไกลของคามาวิงก้าครับไปฉลับทางด้านดีอาร์สเข้าไป แล้วก็ตามมาด้วยลูกโซโล่ของทางด้านโรดิโก้ครับตั้งแต่ครึ่งสนามเลยนะครับ เรียกว่าคือไม่มีล้ำหน้านะเพราะว่าออกสตาร์ทนี่ตั้งแต่ในแดนของตัวเองด้วยนะครับ ทำให้เรอัลมาดริดออกนำนาทีที่สิบสี่ครับสองประตูต่อหนึ่งแหมยิงนิ่มๆครับบอลนี่ค่อยๆไหลไปครับครึ่งแรก สองหนึ่งนะครับครึ่งหลัง จะอยู่ฟอร์มของเรอัลมาดริดก็ drop ลงไปอย่างซะอย่างนั้นน่ะนะครับคือตื้อไปเลย แมนเชสเตอร์ซิตี้มายิงตีเสมอนาทีที่หกสิบหกจากฟิลโฟเดนครับยิงไกลแล้วก็ตามด้วยนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดจากทางด้านกวาดิโอโอ้โหยิงเฉียบขาดจริงๆครับลูกนั้นเนี่ยไม่มีทางครับที่จะรับได้ทางด้านลูนินครับ นาทีที่เจ็ดสิบเก้าฝั่งของเรอัลมาดริดตีเสมอครับโหมันจริงๆวินีซิอุสจูเนียร์ครับหยอดไปเสาเสาไกลนะครับแล้วก็เป็นทางด้านเฟเดริโกบาลบาเดวิ่งเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วก็วอลเล่เข้าไปทีเดียวตูมหายครับ จบเกมเสมอกันไปสามประตูต่อสามครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เกมนี้นี่ไม่มีเควินเดอบรอยนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บเล็กน้อยอ่ะนะครับมีชื่อเป็นตัวสำรองอยู่แต่ว่าเป๊ปนี่คือไม่เสี่ยงครับเก็บทางด้าน เควินเดอบรอยนี่ เอาไว้เป็นตัวสำรองดีกว่าไม่ไม่ส่งลงดีกว่านะครับเอาไว้รอบหน้านี่เอาให้ฟิตสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดดูแล้วกันว่าขนาดแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีเควินเดอบรอยไม่มีคายวอลเกอร์ พวกเขายังสามารถที่จะบุกมาเสมอกับเรอัลมาดริดได้ในบ้านครับ ในขณะที่เรอัลมาดริดนี่คือ นักเตะทุกคนเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับฟิตสมบูรณ์ทุกตำแหน่งเลยครับแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ จุดที่เห็นเลยนะครับว่าเป็นข้อบกพร่องของเรอัลมาดริดเกมนี้ก็คือเรื่องของความขยัน นักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ขยันครับแต่ว่าคือเข้าใจว่านี่คือสไตล์ของเรอัลมาดริดนะครับคือยืนโซนนะคุมโซนนะครับก็ค่อยประคองไปเรื่อยๆนะครับหาจังหวะจ่ายอะไรไปแต่ว่าเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นแบบนี้ไม่ได้ จะต้องขยันเพิ่มมากขึ้นกว่านี้นะครับจะต้องพยายามบีบโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกที่สองครับลูกที่เสียให้กับทางด้านฟิลโฟเดน นักเตะของเรอัลมาดริดยืนดูเฉยๆคุมโซนไม่มีใครเข้าบอลเลยจริงๆแล้วคือควรที่จะเข้าบอลตั้งแต่ตอนที่อยู่กลางสนามแต่ปรากฏว่าไม่มีใครไป press ไม่มีใครอะไรเลยนะครับก็เลยทำให้นักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ ผ่านบอลกันแบบสบายๆครับแล้วก็จบลงด้วยการยิงของทางด้านฟิลโฟเดน แล้วคิดดูครับกลับไปเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในบ้านของซิตี้ถ้าหากเรอัลมาดริดเล่นอย่างนี้ด้วยความเคารพนะครับคือใจจริงก็เชียร์เรอัลมาดริดเนี่ยบอกกันตรงๆนี่แหละแต่ว่าถ้าหากฟอร์มยังเป็นอย่างนี้เนี่ยเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในบ้านโอกาสที่จะร่วงอีกรอบนึงก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆด้วย โรดิโก้นี่หลังเกมก็ออกมาบอกนะครับว่าก็ค่อนข้างจะเสียดายนะครับที่ว่าจบลงด้วยการเสมอไม่มีอะไรแก้ตัวแล้วนะครับ สิ่งที่เป็นข้อผิดพลาดก็คือบางจังหวะเนี่ยที่เราควรจะทำประตูได้เราไม่สามารถทำได้และเราเสียประตูง่ายจนเกินไปอันนี้อันนี้เห็นด้วยเลยนะครับแฟนบอลเรอัลมาดริดก็เห็นด้วยว่า จังหวะเสียประตูนี่แหมมันง่ายง่ายดายจนเกินไปนะครับแล้วทั้งสามประตูที่เสียไปนี่เป็นการยิงจากนอกกรอบเขตโทษทั้งนั้นเลยนี่เห็นเลยนะครับว่ากองกลางของทางด้านเรอัลมาดริดนี่มีปัญหาครับฝั่งของเป๊ปต้องต้องชมนะครับเป๊ปนี่ฉลาดมากเลยคือใส่ทั้งทางด้านโควาซิชลงมาใส่ทั้งทางด้านโรดรี้ลงมาแล้วสองคนนี้นี่เป็นมิดฟิลด์จอมขยันอยู่แล้วนะครับเรื่องประเภทไปบีบไป press ไปไล่บอลนี่และอย่างพวกแบร์นาร์โดซิลวาฟิลโฟเดนแจ็คกริชพวกนี้เป็นโอ้โหเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาน่ะนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้กองกลางของเรอัลมาดริดนี่จับจับนักเตะค่อนข้างจะยากครับนี่ขนาดเออร์ลิงฮาแลนด์มันเงียบเลยนะนะครับถ้าเออร์ลิงฮาแลนด์มันฟอร์มดีๆดิ ป่านนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสภาพของเรอัลมาดริดจะเป็นยังไงแต่ต้องชมรูดิเกอร์อ่ะเกมนี้ขอชมรูดิเกอร์หน่อยแล้วกันนะครับประกบเออร์ลิงฮาแลนด์ซะอยู่หมัดเลยนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์นี่เรียกว่าทำอะไรไม่ได้เลยเกมนี้ที่เด่นๆของเรอัลมาดริดนี่ก็คือต้องยกให้ทางด้านรูดิเกอร์แหละคนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือเป็นทางด้านโรดิโก้สองคนนี้นะครับที่เรียกว่าผลงานถือว่าใช้ได้ทีเดียวแต่ฝั่งของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ต้องบอกนะครับว่ามากันทั้งทีมจริงๆรูเบนดิอาสเกมนี้เป็นกัปตันทีมนะครับแทนที่ของเควินเดอบรอยน์แหมทำหน้าที่สมสมกับเป็นกัปตันจริงๆนะครับวิ่งวิ่งทั่วสนามจริงๆนี่ขนาดเป็นกองหลังนะนะครับในขณะที่ฝั่งของฟิลโฟเดนครับ เทียบเห็นๆเลยฟิลโฟเดนกับจูดเบลลิงแฮมเกมนี้นะครับสองนักเตะทีมชาติอังกฤษจบลงด้วยชัยชนะของฟิลโฟเดนครับฟิลโฟเดนนี่เหนือกว่าเห็นๆเลยแล้วเกมนี้นี่เขาก็เป็น Man of the Match ด้วย ฝั่งของคาร์โลอันเชลตีแหละนะครับออกมาบอกยังไงครับบอกว่าโดยรวมแล้วก็พอใจตลอดและแล้วทางด้านคาร์โลอันเชลตีเนี่ยพอใจตลอดครับลูกทีมเล่นยังไงก็ตามผลเป็นยังไงก็ตามนะครับก็ยังพอใจเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าไม่สามารถจะกุมความได้เปรียบในการลงเล่นในบ้านได้แต่ก็พอใจแล้วกับผลเสมอครับต้องพยายามเต็มที่เพื่อจะเก็บชัยชนะให้ได้ครับเกมถัดไป จะเหมือนกับปีที่แล้วไหมเขาบอกไม่เหมือนหรอกนะครับยังไงก็ไม่เหมือนเพราะว่าเราจะต้องสู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยความมุ่งมั่นนะครับเราจะต้อง press สูงจะต้องมีการเล่นแบบ ประกบตัวต่อตัวนะครับแหมคือ press สูงนี่ไม่ไม่เห็นเลยนะครับแทบจะไม่เห็นเลยก็เป็นจังหวะการสวนกลับเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับของทางด้านเรอัลมาดริด คือถ้าหากสกอร์ตอนที่โรดิโก้ยิงให้เรอัลมาดริดนำ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็มีบางจังหวะจังหวะของวินี่ก็มีนะครับในการที่ทำให้ทีมนี่ขึ้นนำสามประตูต่อหนึ่งแต่ว่าทำไม่ได้ถ้าตรงนั้นเนี่ยมันมีลูกที่สาม มาก่อนที่มันจะจบครึ่งแรกนี่สถานการณ์มันอาจจะพลิกก็ได้นะครับแต่ว่าอ่ะมันไม่ใช่ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องไปรอลุ้นนะครับเกมที่สองที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ฝั่งของทางด้านเป๊ปเองก็บอกนะครับว่ามันเป็นเกมการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมมากนะครับสองทีมที่ต้องการอยากจะบุกนะครับเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับคุณภาพของประตูนี่สุดยอดมากๆผมชอบนะวิธีการเล่นของพวกเราในครึ่งเวลาหลังเพราะเราตามหลังอยู่ สองหนึ่ง นะครับแต่ว่าพวกเราก็สามารถที่จะมาได้จริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะก่อนที่เจอกันก่อนหน้านี้นะครับเมื่อปีที่แล้วเมื่อสองปีก่อนนี่เรามีโอกาสที่จะตามหลัง สี่หนึ่ง หรือ ห้าหนึ่ง ด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าตอนนี้เราเรียนรู้แล้วนะครับตอนนี้ก็สามารถที่จะเอากลับมานี่ปรับปรุงพัฒนาครับนำ สามสอง แต่ว่ามาเล่นกับเรอัลมาดริดเนี่ยมันไม่ใช่เกมง่ายอยู่แล้วพวกเขาเป็นทีมที่พิเศษครับก็หวังว่าเกมหน้าครับแฟนบอลของทางด้านแมนเชสเตอร์เนี่ยจะทำให้ซิตี้สามารถที่จะเอาชนะเรอัลมาดริดได้พูดถึงเควินเดบรอยนะครับบอกว่าพอมาถึงที่สเปนนี่ก็มีการอาเจียนนะครับแล้วก็รู้สึกไม่ดีก็เลยไม่ไม่ส่งลงสนามจะดีกว่าครับก็ถือว่า นักเตะที่ลงมาแทนนี่ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านฟิลโฟเดนครับรับหน้าที่แทนที่ของเควินเดบรอยนี่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับแจ็คกิริชก็น่ากลัวครับจังหวะลากเลื้อยครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับนะครับที่เบร์นาโดซิลวาก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เกมที่สองถ้าดูจากฟอร์มนะตอนนี้นะนะครับดูจากตรงนี้นี่ยังมีเวลาเตรียมตัวอีกหนึ่งสัปดาห์นี่คือต้องบอกนะครับว่าตอนนี้เรอัลมาดริดนี่เป็นรองแล้วอันนี้ใครๆก็ทราบนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งสัปดาห์ที่เหลือจากนี้ไปเดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับทางด้านคาร์โลอันเชลตินี่จะมีการวางหมากมีการแก้เกมอะไรยังไงบ้างเพื่อที่จะหาแท็กติกไปปราบแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ และก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ